สวัสดีครับพบกับผมเขยเซกาพาชมกันอีก แล้วนะครับ วันนี้ เรามากันที่นี่ เห็นไหมฮะบรรยากาศที่ทุ่งนาอีก นะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศที่ผมใส่ปลาไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตอนช่วง 3-4 โมง5 โมง4 โมง5 โมง ฝนตกหนัก เนี่ยบรรยากาศน้ำค้างในรอบๆ นะฮะ บรรยากาศ วันนี้ เรามีเพื่อนมาด้วยเนี่ย เธอคือ นางไข่เจียวนะครับ วันนี้ติดรถมาด้วยมาช่วยดูปลาเนาะเจียว นี่ครับ ทักทายหน่อย เนี่ยอาย <laughs> ครับเนี่ยมันเนี่ย ตรงนู้นนะฮะจำได้นะฮะตรงนู้นที่เรา ที่เคยกักตัว เส้นทาง ดูสิฮะดูทุ่งนา น้ำค้างลงดูสิฮะ ข้าวออกสวยดีครับ ว่าตอนนี้คือณเวลา6 โมงหน่อยๆ6 โมง 10นะฮะบรรยากาศ นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่เราใส่ปลาไว้ นะครับ นี่ครับ เป็นผลลูกยาง อันนี้ออกข้างหน้าเลย ครับไปดู ปลา ที่เราใส่ไว้กัน ยังอยู่ไหมเนาะใส่น้อยเรา นี่ ต้องมาดูกันว่า เข้ากันไหม อันนี้ที่พ่อใส่ไว้เมื่อวาน เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะได้เยอะไหมถ้ามีงูผมหนีครับ <laughs> ไม่ค่อยถูกกับงู ได้หลายบ่ไม่รู้ มองไม่เห็น มีที่หนึ่ง ไม่รู้เข้าครับ ไม่เข้าก็ย้ายหมายกัน ไม่มี ก็ย้ายหมายกัน โอ้ย จะหัวทิ่มกับเขาดีแหละ ได้ปะ ไม่มี มีรูปๆดิบๆมีปลาหมอเข้า มีปลาหมอเข้าตัวหนึ่ง ครับเดี๋ยวเราไปกู้นั่นก่อน ไงเนาะลืมนะครับ ใช่ลากไปแล้วบ่ <laughs> ผมก็ไม่ได้เอาเลยละไม่ได้เอาหลักปักไว้ด้วย นี่หนึ่ง โอ้มีปูนะ โอ้ได้ตัวใหญ่ ได้ปูใหญ่ สรุปหายอันหนึ่งครับ หายไปอันหนึ่งได้ยังไง งงครับ พูดถึงมันก็ไม่น่าหายนะ อ่ะ ทีหนึ่ง เดี๋ยวจะลองดู ตอนที่ใส่ฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้สี่ ตรงนี้เนี่ย อันหนึ่งเนี่ย อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยที่หาย เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูอีกทีหนึ่ง อ้าว ลองเบิ้ง ถ้าหายอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเด้อ เนี่ย ถ้าอยู่มันต้องอยู่ครับ ถ้าติดมันจะไปยังไง เพราะมันก็ยาวอยู่ด้วยครับ อ่ะ เจอหมายอีกหมายหนึ่งแล้ว เดี๋ยวใส่ตัวแถวนี้แหละ เดี๋ยวจะดูสิ ว่าจะหายอีกบ่ ตรงนี้เลย ลองเบิ้งครับ บรรยากาศเด้อพี่น้อง สรุปไซหายไปอันหนึ่งนะครับ ไป เดี๋ยวจะพาไปดูสระที่เราขุดไว้ พอดีปลาที่เราใส่ได้ก็เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยลงสระ มีปลาหมอ ปลาซิวด้วยครับ เดี๋ยวไปดูว่า เห็นพ่อแม่บอกว่ามีปลาช่อนอยู่เยอะ ไปดูกัน ก่อนกลับ นี่ดูสระเรา น้ำ โธ่ดู โอ้กล้วย แตกดีมากเลยครับ โอ้ ดกอยู่ที่คนปลูกจริงกล้วยเนี่ย น้ำปิ่มเลย ดูยังอยู่ป่ะน่าจะยังอยู่นะ ลืมเอาอาหารปลามาหว่านเนาะ เดี๋ยวต้องมาติดรถไว้เลย กล้วยมีแก่ป่ะนี่ ฮะ นี่ฮะคันยังสูงอยู่ เนี่ยต้นตะไคร้ฮะรอบ นี่กำลังประกอบ เครื่องตัดหญ้าอีกอันหนึ่งอีกคันอีกเครื่องหนึ่ง เผื่อไว้มาตัด ตรงแถวบ่อแถวนี้แหละครับ ดูนี่ น้ำมันขึ้นไม่สูงเพราะว่า มันล้นปุ๊บจะมีแค่นี้พอดีพ่ออยากให้น้ำมันไหลออกด้วย เราก็เลยต้องกัน เนี่ยไว้เผื่อหน้าแล้งแต่คิดว่าปีนี้คง ไม่ได้จับอะไรปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวเผื่ออาจจะเอาปลามาลงเพิ่ม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผมไว้พบโอกาสได้ว่าเราจะมีอะไรมาชมสำหรับเช้าวันนี้นะครับ วันเช้าวันที่บรรยากาศดีๆที่สวนยางสวนมะม่วงและบ่อปลา เราก็ลงปลาไว้ที่ ก็ลงไว้เยอะอยู่ครับแต่ก็คือว่าจะรอดไม่รอดเพราะ เราก็ลืมเอาอาหารมาให้อีกแล้วเดี๋ยวไว้ตอนเย็นน่าจะแวะมาอีกทีหนึ่งยังไง คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะเขยเซกาพาชมสวัสดีครับผม